มันคือ augment ที่ทำสิบ Yordle ได้ Yordle แปดตัว Yordle เลเวลสิบ ได้รับมันพิษความเร็วตีเพิ่มขึ้น เปิดประตูไปยัง Bandle City โอ้โห What is that มันทำอะไรวะ Encounter รอบนี้คือทีโมครับ ให้ reroll Augment บวกหนึ่งครั้ง มีหลายๆคนถามผมว่า Yordle ขึ้น สิบ แล้วทำไมไม่รุ้ง comp Yordle เนี่ยต้องมี Augment เฉพาะครับ ถึงจะขึ้น สิบ ได้ ซึ่งจะได้เห็นในเกมนี้นี่แหละ The Hunt Shop ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัย รวดเร็วไม่มี รีฟันด์ มีบริการเติมเกมมือถือทุกเกม รวมทั้งเกมชื่อดังหลายๆเกม และสำหรับเกม TFT ทางร้านก็มีบริการเช่นกัน ใครที่เล็งอะไรไว้ Little Legend บอร์ดหรือว่าตู้กาชา ก็อย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน เติมได้เลยที่ ไลน์ at The Hunt Shop โอ้โอถ้าจำไม่ผิดอันนี้เก่ง emblem แบบสุ่ม What the fuck Yordle โอเคดิ ตัวละครที่ซื้อมาดันเป็นตัวละคร Yordle พอดีเลยครับ ได้ดิ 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 ได้เลยได้เลย ถามว่ามันดีไหมสำหรับ Emblem Yordle มันก็ไม่ดีๆเท่าไหร่ครับ เพราะถ้าไม่มี Augment มันขึ้น yordle สิบ ไม่ได้ พอดีเป๊ะเลย เก็บตัวละคร Yordle พอดี Lucky จัด I'm so lucky แต่ถ้ามันพอเล่นต้นเกมได้ มันก็สามารถบิดไปเล่น comp อื่นในอนาคตได้ครับ ปัจจุบันเขาจะชอบขึ้น Yordle แล้วรอไปอัพเลเวลเก้า อัพเวลเลยดีไหมครับ เล่นบอร์ด Legend fast เก้าครับ และขาย Yordle ทิ้ง เกือบลืมปลดล็อกป๊อปปี้ โอเค ต้องไม่ลืมปลดล็อกป๊อปปี้นะเว้ยทุกคน สำคัญมาก ป๊อปปี้มัน เอ่อ มันต้องใส่ item ให้กับ Yordle สองชิ้นนะซึ่งแบบอย่าลืมเด็ดขาดถ้าจะเล่น โอเคไป Yordle ใส่สุด let's go Yordle fast แปด สิ่งที่ต้องทำในช่วงต้นเกมของการเล่น Yordle คือขึ้น Yordle สี่ครับ เพื่อทำให้ตัวละคร Yordle เนี่ยโผล่ในร้านค้า shop แรกเสมอนะครับ มันก็จะซื้อทำสองดาวได้ง่าย ต้นเกมก็จะมีโอกาสชนะสูง เวก้าต้องการลาบาดองนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะรอบิวลาบาดอง ป๊อปปี้สวย
I hope the hero likes me.
อัพเวล push ได้นะเนี่ย แล้วก็บุยเซอร์ตรงนี้ บาร์ได้อ่าไม่ครับ ไม่ จริง ๆ มันก็ได้จริงๆก็แหละใส่ Yordle ให้บาร์แต่ไม่ครับ ผมไม่อยากเปลืองเงินอันมีค่ากับการเล่นไอ้บาร์ถ้าจะปลดบาร์มาต้อง roll สี่ทีก่อนวงล้อครับ ไม่งั้นเราจะขึ้นเลเวลแบบนี้ไม่ได้ ผมอยากขึ้นเวล ผมอยากขึ้นเวลแล้วรีบใส่ Yordle ให้เยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้ครับ อันดับแรกมันต้อง Yordle แปดก่อน Yordle หกก็ได้ stack Yordle หกก่อน พอได้ Yordle หกปุ๊บก็ได้ reroll ฟรีสองทุกๆรอบไง แล้ว roll จะเอามาใช้ทีเดียวตอนอัพเวลแปดโคบุโกะต้องรอเวลเจ็ด เออ มันใส่โคบุโกะลิงก์พอดีเลยนี่หว่า เออว่าบุยเซอร์ลิงโคบุโกะนารูโตะเยี่ยมลาบาดอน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 ดอนดอนลาบาดอนลาบาดอนลาบาดอนดอนดอนมัมเขาให้ โอเคลาบาดอนสองอันครับปลดล็อกเวไกมันจะมีสูตรการเล่น Yordle แบบ Yordle หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่ค่อนข้างที่จะแอบขายฝันนิดนึง คือทำ Yordle ทุกตัวให้ได้สามดาว แล้วจะ auto fizz Auto ได้ฟิตทุกรอบ ไม่ปลดล็อกเวกาด้วย แต่ไม่รู้ว่าเรื่องนี้เขามีการปรับแก้อะไรหรือเปล่านะครับ เพราะมันก็ค่อนข้างที่จะน่ากำหมัดอยู่ เดี๋ยวเอาเอาอัน นี้มาก่อน
I carry the legacy of
อ่ะตาต่อไปผมได้เคนเน่น แล้วผมใส่เคนเน่นแทนจาวาน แล้วผมก็ใส่อาริแทนเชน แล้วผมก็ใส่โคบุโกะแทนแทนอะไรบ้างวะ เอาทิโมออกได้ลูลูกับเวก้าคู่กัน เออ ก็จริงมันติดอาร์เคนิสถูก เคนเน่นมาแล้วครับ yeah
For Ionia.
For Ionia
I'm a fun guy.
นายน่ะมี emblem bruiser โดยการบิวฉันมี emblem bruiser โดยการเสกเราไม่เหมือนกัน เวลหกรู้เรื่องฮะเวลหกนี่คือประกาศสักดา ประกาศสักดาการเสก reroll ฟรี ผมอยากเอาเวลแล้วใส่อารีมากเลยอ่ะ มันจะแบบไม่ได้เดี๋ยวผมต้องใส่ yordle yordle สิบล้านตัว มับเขาให้หูกระทะ อ้าว แล้วถ้าได้มาเราจะทำตราย yordle เพิ่มแล้วเราจะ เราจะเอาใครออก อู้ได้โชจิน nice
He thought he could censor me.
เอ๊ะเดี๋ยวโอเค อยู่กับตานเวท
Blast 'em!
อยู่กับตานเวท อยู่กับตานเวท ผมควรจะติดตรายอโดไหมครับ ถามไปกันแหละทำอยู่ดี ก็ในอนาคตก็เดี๋ยวให้คิดป่ะว่าจะเอาใครออกบ้าง
Storm within you clouds your judgments, Master.
เออ ดาวไม่น่ามีผลอยู่แล้ว ยกเว้นตัวละครที่ไม่ขึ้นดาว เออยังไงดี เราใส่ตัวละครอะไรบ้างดีที่ไม่ใช่ yordle ผมสามารถใส่ซิกได้ ผมสามารถใส่ฟิส ผมสามารถใส่อาร์เคนิสลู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 เก็บลูลูไว้แล้วกันมันน่าจะสามดาวได้นะครับ เอาจริงๆมันก็ไม่จำเป็นนะครับ ขายทิ้งก็ได้ อันนี้ได้อาร์เคนิสให้เวก้าอืมสามรอบเลือก Augment มาแทนที่ได้แปดทองทันที ไอเทมเยอะๆน่าสนใจ เพราะว่าเงินน่าจะมีอยู่แล้วนะครับ จากการชนะยังไงล่ะ มันคือ augment ที่ทำสิบ yordle ได้ Oh my god สิบ yordle incoming แต่ผมต้องอัพสิบเอง Let's try คือถ้าผมต้องเล่น yordle แบบไปสุดเนี่ย ผมไม่รู้เลยครับว่าจะเล่นให้ชนะยังไง แต่ไม่ใช่ เมื่อเรามี yordle สิบ อ้าวเราแพ้
I hope the hero likes me.
เปลี่ยนไอเทม เปลี่ยนไอเทมน่าจะไม่แพ้ ผมได้เงินจากอะไรนะ อือหือ อือหือ ผมได้เงินจากอะไรอะใคร ใครมันให้เงินผม โอ้ว้าว ไอโอเนีย สายการเงิน โอ้โยเป็นหนึ่งใน buff ไอโอเนียที่ดีมากครับ อะไรก็ตามที่ได้เงินได้ เอ็กซ์ พี ดีหมด เพราะมันทำให้ขึ้นแปดง่าย แล้วไอ้ที่ผมได้เงิน สาม บาทนี่ได้ตอนไหนวะ สามทองจำนวน yordle ที่ปลดล็อก รวมถึงที่ปลดล็อกไปแล้ว อ๋อ ก็คือผมได้เงินเยอะมากถูกไหม แล้วผมก็จะได้เงินต่อไป ถ้าผมปลดล็อก yordle มาเพิ่ม ผมอัพเวลเจ็ดผมปลดล็อกคูบุโกก็ได้เลย สามบาท ใช่ไหม
Things are heating up.
หลายอย่างกำลังร้อนขึ้น ถ้าผมเอาเวลเจ็ดเลยมันก็ปลดล็อกสองตัวนี้ไง แล้วผมก็เอาเวลแปดต่อ โชะยังไม่ได้เงินถูกไหมณตอนนี้เราเตรียมปลดล็อกแล้ว เราเตรียมได้สองตัวนี้ละ ซึ่งฟิสจะเป็นตัวแบกหลักนะครับ เงินอาจจะเสียเยอะนิดนึง แล้วไม่รู้ว่าจะอัพสิบได้หรือเปล่า แต่ว่าถ้าเรามีเลือดเยอะพอ เราหน้าด้านอัพสิบได้นะฮะ เอาเลือดมาจ่าย stage สี่จ่าย stage ห้าจ่าย stage หกก็จ่าย อุ้ย ไอโอเนียการเงิน ไอโอเนียพ่อค้า เอาว่าเฟรอสสามดาว เอาอยู่ปะวะ เหมือนจะเอาอยู่ว่ะไอโอเนียไอโอ้โห damage อารินี่โดน nerf มาแล้วนะเนี่ย โดน nerf มาแล้วนะ เฮ้ยผมต้องเล่นยาวๆดิอย่างเงี้ย ผมเล่นอาริยาวๆอ่ะ อยากเล่นวูคงด้วยอ่ะ ปลดล็อกแล้วครับผมโคบุโกกับฟิส มาโคบุโกฟิส
Land ho! Here, fishy, fishy, fishy. Here. Come on, let's go!
let's go
That squirrel look.
อืมโอเค อยากใส่ yordle แปดแต่เป็นไปไม่ได้ impossible อยากใส่คูบุโกะแต่เป็นไปไม่ได้ impossible อืม ประมาณนี้น่าจะได้ โอ้ my god ธนู อันนี้ S บวกนะ แล้วผมใส่ yordle เอ้ยผมใส่ไอโอเนียอะไรดีอะเซตปะผมปลดล็อกเซตมาเล่นไง แล้วใส่ตรายอร์โดพูดเซตเวลแปดเจอกันปลดล็อกเซตเอาเซตมาโอ้โอ้โหไอโอเนีย easy money จริงๆ yordle อีกตัวหนึ่งเราใส่ทีโมก็ อ๋อ ผมต้องเก็บ yordle ไปทุกตัวทุกคน เพราะนี่คือ สิบ yordle ใช่ปะใช่ปะ yordle ได้รับพลังชีวิต และความเร็วตีต่อ yordle แต่ละตัวบวกมากขึ้น หนึ่งร้อย และเปิดประตูมิติแบนเดอร์ซิตี้ thank you เอาจริงการเก็บ yordle ทุกตัว สาม ดาวมันก็ไม่ได้คุ้มเท่าไหร่นะครับ ยิ่งโดยเฉพาะถ้าเราจะเล่น yordle เป็นทางผ่านแล้วเนี่ยยิ่งไม่คุ้มเลย แต่จริงๆจะเก็บได้ไหมก็เก็บได้ครับ ถ้าการเงินไม่พังนะ อุ๊ย โอ้โห เดี๋ยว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 ออกมาจาก yordle โอ้โห โอ้โหโว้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  hold on hold on ธนู
Outrun a fox.
Can I have Rabadon? No. Okay, I don't have Rabadon.
ฟิส ผมว่านับเลเวลปะ ชุดไอ ตัดฮิวต้องมีปะวะ ต้องมี ตาหน้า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  ตาหน้าตาหน้า ฉันต้องการของให้ใครบ้างวะ คือของมันไม่พอครับ ตอนนี้ item มันมีไม่พอครับ oh my god ไซออนสามดาว แต่บาร์ไม่มี damage อะ comp บาร์ไซออนเนี่ยจะเก่งเวลาที่บาร์มี item ครับ เพราะไซออนถึงมี item ไปมันก็ฆ่าคนไม่ตาย จะแนะนำให้เล่นเวลาที่มี item เวทเน้นๆให้บาร์ครับ ถ้าไม่มี อืม ต้นเกมก็จะชนะยากนิดหนึ่ง ไม่น่าเป็นห่วง ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ อุ้ยฟิตล้วงเอาล้วงเอา โอ้โหฟิตฟิตผู้ทำหน้าที่ ฟิตผู้ ฟิตผู้ปิดทอง ปิดทองหน้า ฟิตที่ปิดทอง ข้างหน้า หน้าแทง ปั๊บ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  โย มีแค่กล้ามเนื้อไม่มี damage อุ้ย Mark Armor อ้าวตัวละครเยอะด้วยไม่มี item ด้วยอ้าว อ้าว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  โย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  ไปครับ อุ้ย
Claws.
Yordle แปดตัว แต่ว่าผมเปลี่ยนเชนตัวนี้ละแป๊บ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 เราต้องปลดล็อกเซตก่อนครับ ผมอยากได้เซต ฮันน่ามาแล้วว่าเซตมาแล้วว่า reroll ฟรีตรงนี้ใช้มันให้หมด
I carry the legacy of the Bassani.
วูคงเป็นตัวละครที่ดีมากในการเอามา combo เล่นกับ Yordle นะครับ มันยืนนานมาก ถ้าเล่น comp Yordle ไปสุดเนี่ยวูคงใช้ได้ครับ ไม่รู้จะซื้ออะไรแล้ว ตัวละครเยอะไป
Yes, I make shurikens this small.
โอเค สามดาวพอดี ถ้าผมแพ้ตรงนี้ผมโกรธมาก อาลีโคตรเก่งว่ะ ไม่น่าเชื่อว่าจะเก่งขนาดนี้ อุ้ยแล้วอาลีหนีด้วยครับ อาลีหนีฮะไม่ยอมครับ อาลีเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น mage ที่ฉลาดที่สุดในเกมเลยครับ เพราะเวลาที่มีตัวละครมาใกล้เนี่ยมัน dash หนีออก นี่ไง นี่ไง oh my god โอ้โห โคตรเก่งเลยนี่หว่า เก่งด้วยให้เงินด้วย ผมเล่นยาวๆ บอกเลย เราได้เซตแล้ว เราไม่ต้องมีเวก้าก็ได้ เพราะเรามีลูลู แต่ลูลูโคตรกระจอก It's okay, it's fine because we got this stat นะ มาแล้วเซตมาแล้ว มาแล้วครับผมพี่เซตมาแล้วว่ะ อายายา แล้วเปลี่ยนทันที suddenly อาโชเราได้ของแกแบ็กมัมเขาให้ อู้หูเงิน ขอฟิตสองดาวได้ปะ แค่นี้ครับฟิตสองดาว
How's the mech, Rumble?
อุ้ยอุ้ย
Did you fix the random exploding yet?
อุ้ย อุ้ยจริงๆตัวนี้เก่งนะ จริงๆตัวนี้เก่งนะ จริงๆจะแนะนำอีก option หนึ่งครับ ถ้าการเล่นมาเยอะๆลักซ์มาเยอะๆเนี่ยทำสองดาวแล้วขายปลดล็อกไซรัสก็ดีนะครับ เก่งเหมือนกัน โอเคอาลีสองสบายใจ เชื่อม Defender ได้ Arcanist ได้
The tide turns.
Nice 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 อ่ะ nice อ่ะเอาเวลเลยปะ Gunner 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 มันมีแต่ผมใส่ผมเล่นไม่ได้เว้ยทุกคนผมเล่นไม่ได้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  เอ้ยแต่เดี๋ยวผมจะเล่นได้ในอนาคตรอปะล่ะเก็บเพื่ออนาคตปะล่ะจริงๆแล้วเซนน่าเนี่ยใส่โดยที่ไม่ต้องติด Gunner ก็ได้นะครับมีประโยชน์มากโอ๊ย โอ๊ยเหมือนจะไม่ไหววะ เหมือนจะไม่ไหววะทุกคนเหมือนจะไม่ไหววะฟิตน่าจะแบกไม่ไหววะฟิกแบกโลกาวะฟิตผู้แบกโลกาฟิตผู้แบกโลกาโอ้ยติดโล่หมดติดโล่หมดเซตมึงรีบออกมาเร็วๆเฮ้ยเพื่อนตายหมดแล้วนะเออเออโอ้โหกะรอเพื่อนตายหมดก่อนเลยปะล่ะ Damn it โอ้โห ผมต้องให้มันไปตายก่อนปะคือมันเก่งตอนที่มันวิดพื้นเสร็จแล้วอะปกติมันโง่พลังชีวิตเต็มเลือดเต็มร้อยสร้างเสียหายจริงหากพันธมิตรทั้งหมดถูกสังหารเขาจะกลับสู่การต่อสู้ทันทีนี่มีข้อแม้ด้วย คือทุกคนต้องตายก่อนไม่นะเราไอเทมฟิตผมอะไอเทมเวก้าครับเราขาดลาบาดอนหนึ่งชิ้นซึ่งไม่มีล็อตเลยเนี่ยจุดที่ยากที่สุดในการปลดล็อกเวก้าโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคตัดฮิวก่อนตัดฮิวก่อนโอเคโอเค it's fine it's fine ตัดฮิวก่อน
You know, my mom's a Vistani.
grab back grab back grab back grab back
That's the only reason I ain't stomped you yet.
อู้ duplicator
I see right through you.
เดี๋ยวยอด ทากอน
Embrace the cosmos.
จริงๆผมยังไม่ต้องรีอะไรตอนนี้ปะ เอาจริงผมพยายาม roll เพื่อหาเคนเน่นนะครับคือขอเคนเน่นสองดาวจะได้ยืนได้แต่ถ้ามันไม่มาก็ต้องใช้ dupe ครับ
I'm about to hammer you in the jewels.
โอเค อือหืออาร์เคนิต fast เก้าครับผมนี่คือ comp อาร์เคนิต fast เก้าครับ fast เก้าเรียบร้อยแล้วมีอันนี้แล้วกลางอาณาเขตแล้วแล้วฟิตผมตายหรือยังฟิตยังอยู่ครับฟิตฟิตฟิตจิ้มครับผมจิ้มเอาจิ้มเอาแล้วไปจิ้มแอนนี่ต่อแบกจัดแบกโลกาฟิตผู้แบกทุกอย่างครับผม อุ้ย อาลี อาลี อาลีเอาให้หมดเลย อาลีตัวเดียว What the แล้วกูจะก้าวออกไปเนี่ย โอ้โหถ้าจะเก่งขนาดนี้ทำสามดาวเลยปะล่ะ สนใจเข้าร่วม Yordle Army ไหมครับ ยังยังรับคนอยู่นะ Yordle Army ยินดีต้อนรับนะฮะ เฟเกอร์มาเองแม่งเอ้ย โคตรเก่งอุ้ยเอฟเฟลอสเอฟเฟลอสครับเอฟเฟลอสแบบ flicker blade ครับเอฟเฟลอส flicker blade แล้วโดนจิ้มจิ้มอยู่จิ้มจิ้มเอาจิ้มเอาแล้วจิ้มไม่ไม่จิ้มแล้วไปตีตัวอื่นต่อไปตีตัวอื่นต่อไปตีตัวอื่นต่อแล้วจิ้มใหม่จิ้มต่อจิ้มจิ้มเออ ฟิตเก่งฟิตเก่งจริงๆฟิตเป็นตัวที่เก่งครับ ผมอยากเล่นอันเนี้ย โอ้ my god ขายก่อนขายก่อนเอาดอกเบี้ยก่อนเอาดอกเบี้ยก่อนช่างมันช่างมันช่างมันเลเวลสิบมีภาพผมยังไม่แพ้เลย พลัง Yordle เหลือจะเชื่อ Yordle and ไอโอเนีย ยอโดเนีย
Watch out for us!
และนี่ก็คือพลังของยอโดเนียยังไงล่ะ อุ้ยวอร์มอกอยากได้พอดีเลยอะ แล้วเราจะได้วูลิแบร์ for what excuse me sorry for what คุณเชื่อหรือไม่ว่าการได้ลาบาดอนหนึ่งอันเป็นอะไรที่ยากมาก โอเค ไม่เป็นไรปลดล็อกมาก่อน ใช้ไม่ใช้ไม่รู้ปลดล็อกมาก่อน ลาบาดอนนี้สองได้ยากจัดอะบอกเลย หมัดขี้ ธนู ถ้าไม่มีลาบาดอนบอกลาเวก้านะครับ
Do you want me to bury that?
yes ปลดล็อกเลยปะ มันนับปะ ไม่นับครับลักไก่ไม่ได้ปากมันต้องใส่อยู่กับสองตัวละครครับลาบาดอนสองอัน
Nice suit, Rumble. What do you call it?
โอเคตามนี้ ต้องใส่ตัวเดียวสองอันอ๋อเออ แย่แหละ โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่ได้สำคัญขนาดนั้นเวก้าอาลี่แบกหนักมากครับเวก้ายังไม่ต้องมีก็ได้ อือหืออือหือ ว้าว ว้าวว้าว you are so good ว่ะ oh my god ว้าวว้าวว้าวพลังแห่ง Bandle City นี่จะเป็นเกมแรกและอาจจะเป็นเกมเดียวที่ผมประทับใจ Yordle เป็นไปไม่ได้ นี่เราประทับใจ Bandle City ได้อย่างไร Duplicator อีกอันต้องใส่สองตัวในตัวเดียวใช่ป่ะสองตัวในตัวเดียว อันนี้แหละครับดีสุดละ แล้วซิกกำลังจะมาเว้ย ซิกกำลังจะมา ซิก incoming ผมคิดว่าเราเล่นสเวนน่าจะดีเพราะเราจะได้อาร์เคนิตสี่ครับ ใส่สเวนแล้วก็เดี๋ยวเราเล่น เอ่อ เวก้าแทน ฟิตผมอยู่ไหนฟิตยังอยู่ฟิตยังอยู่ฟิตผู้ปิดทองหน้าพระฟิตฟิตจิ้มจิ้มโอ้โห เลือด แปดพันเก้าร้อย แต่ฟิตจิ้มแนวหลังตายหมดเหลือแค่ก้อนเนื้อแล้วเหลือแค่ก้อนเนื้ออย่างนี้เหลือแค่ก้อนเนื้อก้อนเนื้อก้อนเนื้อโอ้โหแต่ก้อนเนื้อก้อนนี้มันเฮ้ยหนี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  เซตเซตไอ้เซต ผมเกลียดเซต มาก ผมเกลียดเซตมากๆ win streak กูให้ โอเคโอเคโอเค มาหมด อืม อันนี้ครับแล้วก็ เปลี่ยนเลยไหม ชักเริ่มไม่อยากเล่นมาแล้ว โอเค โอเค ย้ายของแบบ อืมรออัพสิบทีเดียวเลยไหม ผมคิดว่าอย่างนั้น ใส่อันนี้แล้วก็ใส่สเวน ใส่วูลีแบร์ได้ป่าวะ โอ้ย โดนทืบ โอเค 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 อือหืออือหืออือหือคอมนี้เอาไม่อยู่ครับ เอาไม่อยู่ก็แย่แล้วเอาไม่อยู่ก็แย่แล้วฟิตลวงไม่ถึงครับ โอเคห้าสิบบาทตาหน้าอัพได้แล้ว ตาหน้าได้แล้ว yordle สิบไปเลยปะล่ะไม่รอ let's go ใส่ใส่ six ไปเพิ่มเป็น long shot ซึ่ง long shot ลิงก์กับทีโมทีโมต้องอยู่ครับ ทีโม need to อยู่ครับ ลดต้านเวทครับ six เป็นตัวอะไร six เป็นตัว damage marksman สายเวทเป็นสายตีนะครับ อ่าถ้าอย่างนั้นจริงๆเอาไอเนี้ยให้มันได้ ได้เวลา แห่งความจริง แลนนี่ แลนนี่แป๊บหนึ่ง ฟิส แลนนี่ก็คือ yordle เลเวลสิบ ไม่รู้ว่ามันได้อะไรบ้างนะ yordle รุ้งครับ yordle รุ้ง อุ้ยซิกสอง ผมต้องใส่อันนี้แทนอะ ไม่ทัน yordle รุ้งคือ ได้รับมันพิษความโจมตีเพิ่มขึ้นเปิดประตูไปยังแบนเดลซิตี้โอ้โห โอ้โหโคบุโกะ โอ้โห What is that? What เวก้าเคนเน่นทุกตัว What มันทำอะไรวะ มันโยนแบนเดลซิตี้ตัวละครออกมาแต่ นั่น ไม่น่าใช่ไซส์ปกติของ yordle เว้ยวะ มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เหมือนกัน What is just happened? อุ้ยหือ โอ้โหคือตัวละครมันเยอะมากอะตัวละครมันเยอะมากอะแบบเล่นอะไรดีวะเนี่ย เราควรจะใส่อะไรอะเราควรจะเล่นไอโอเนียอยู่ไหมอะ นั่นคือคำถามผมผมว่า ดูนี้ไม่ไม่ต้องการแล้วปะ อินโวเกอร์ดีกว่าถ้างั้นอะ ไม่น่าจะต้องการแล้วล่ะ เออ แล้ว วอร์เดนปะล่ะ
Nope.
สิบสี่ reroll ฟรีผมยังไม่ได้ใช้เลย
You once denied me your weapons.
ครับผม มาครับ
I know.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bandle City Bandle City มันตัน แล้วมันตัน มันไม่ได้เล่น ข้างหน้ามันไม่ได้เล่น ข้างหน้ามันยก แล้วมันยกอีก มันเกิดอะไรขึ้นบ้างวะเนี่ย What the ไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เกิดอยู่ตรงหน้าคืออะไรบ้าง <laughs> อธิบายไม่ได้ อะไรวะเนี่ย วูลิแบร์บุยเซอร์ วูลิแบร์บุยเซอร์ เออ แล้วก็น็อตอ่า น่า
The dragon nears.
ควิกสไตรเกอร์ โอเค ผมต้องหาอะไรบ้างวะเนี่ย หายนะแบนเดอร์ซิตี้ หายนะแห่งแบนเดอร์ซิตี้ หายนะส่งตรงจากแบนเดอร์ซิตี้
Have you seen my bear Tibbers?
โคโบโกะ
You ready?
จริงๆผมซื้อลูเชียนเซนนาเนี่ยมันอาจจะสามดาวนานแล้วก็ได้นะครับ
Forge is my home.
มีใครจะทำสามดาวอะไรไหมไม่มีมั้งไม่น่ามีนอกจากผมอะ อ่ะออนสอง เซนนาลูเชียนสอง อ่ะ มา
Try to keep up.
โอ้ my god คือตัวมันขยายอะตัวมันขยายอะขยายปุ๊บแล้วมัน stun มัน stun ทุกช็อต แล้วไอ้ตัวละครที่ออกมาเนี่ย ไม่ใช่ตัวละครที่มีอยู่เองนะครับ เป็นตัวที่ออกมาเองเสกมา ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อวินันซิกไม่ทัน โช อาโช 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 อาโช
Forge is my home.
จริงๆถามว่ามันมีตัวที่ดีกว่าออนไหมก็มีนะครับใส่ฟิดเดิลสติ๊กอาจจะดีกว่าก็ได้นะแต่ตอนนี้มัน yordle สิบอะครับเล่นตัวอะไรก็ชนะ <laughs> สลับสลับ สลับทันสลับทันวิธีสุดท้าย เอ๊ะแต่ฝั่งนู้นเหมือนมีออนปะ ไม่มีใช่ปะฝั่งนู้นไม่มีออนใช่ปะ ถ้าฝั่งนู้นไม่มีออนนะได้อยู่
Anyone got a
My forge is my home.
ขาดสองตัว จริงๆแค่นี้มันก็ชนะแล้วอะมันชนะแบบชนะแล้วจริงๆอะที่ผมไม่ได้หาซิกสามดาวเพราะว่ามันเป็นตัวละคร unlock ครับตัวละคร unlock มันจะออกยากกว่าปกติถ้าเป็นตัวละครสี่บาทกับห้าบาทแล้วเราอยากจะทำสามดาวมันจะใช้เงินเยอะกว่าปกตินั่นแหละว่ากันง่ายๆหาห้าบาทสามดาวปกติจะหาได้ง่ายกว่า ชนะเกมเลยอะ Bandle สิบชนะเกม เลย แต่ อาจจะต้องมานั่งวัดว่าแบบถ้าเทียบกับบิวเทอร์แปดอะไรเงี้ยบิวเทอร์แปดจะเก่งกว่าไหมบิวเทอร์ลุงอะครับบิวเทอร์สิบสกาเนอร์ปลดล็อก มีปะ ไม่มีนะฮะไม่อยากขายบอร์ดเลยอยากให้มันจบ Bandle สิบสวยๆอะ ถ้าไม่เจอก็คือไม่เจอถ้าจนชีวิตสุดท้ายแล้วไม่เจอก็คือไม่เจอนะครับ
Balance in all things.
Artifact
Anyone got a
ไม่น่าเจอแล้วล่ะ ไปปิดเกมนี้กันเถอะ ไม่น่าเจอละ ได้เวลาจบเกมนี้ครับเดี๋ยวค่อยไปหาห้าบาทสามดาวที่เกมอื่นเอาเกมนี้เราชนะแล้ว ได้เวลา Yordle Yordle อาละวาด Bandle City Bandle City power Bandle City มันน่าคิดมากเลยว่าเป็นห้าบาทสามดาวมันจะสู้ Bandle สิบได้ไหม อลังการจัด มันไม่ใช่การแบบเสกให้ตัวละครใหญ่ขึ้นด้วยนะมันคือการเอาตัวละครแบบ ก้อนเบิ่มเอาเสกลงมาในบอร์ดเลย อ่ะนี่ก็คือ yordle สิบ นะครับที่จะได้จากการที่เราต้องมี Augment ก่อนนะครับไปขึ้น yordle สิบ เฉยๆจะไม่ได้รุ้งแบบนี้นะซึ่งคำถามก็คือเราเล่น yordle ปกติเนี่ยมันออกหน้าไหนได้บ้างนะครับหน้าแรกก็อาจจะเป็นเวอร์ชั่นแบบเน้นพยายามรีบอัพเลเวลนะครับไปใช้ตัวของ หก บวกกับตัวของ Fistbag สิ่งที่ต้องโฟกัสก็คือการหาลาบาดอนให้ได้สองชิ้นเพื่อปลดล็อกเวกาแต่เอาจริงผมแนะนำให้เล่น Yordle แบบลบบอร์ดทิ้งแล้วไปขึ้น fast เก้านะครับ คือขึ้น Yordle สี่ให้ไวที่สุดเอาตัวละคร Yordle อัปเกรดสองดาวมาใช้ในการชนะเกมช่วงต้น stage สามขึ้น Yordle หกรับ reroll ฟรี แล้วก็ stage สี่ขึ้นเลเวลแปดรับ Yordle Grab Bag แล้วพอจะขึ้น stage ห้าขายทั้งบอร์ดทิ้งเอา reroll ฟรีทั้งหมดมาใช้ตอนอัพเลเวลเก้าเปลี่ยนเป็น Legendary Board ครับซึ่งก็เล่นได้สองแบบจะเล่นเป็น Sylas ก็ได้หรือจะเล่นเป็น Mel Flex ก็ได้นะครับมันจะเป็นวิธีการเล่น Yordle ที่ popular ที่สุดในตอนนี้ครับขึ้น Yordle เพื่อจะไป fast เก้าต่อพูดถึง fast เก้าค่อนข้างเยอะทุกคนน่าจะอยากดูนะว่ามันเล่นยังไงนะครับเดี๋ยวไว้รอดูในคลิปหน้านะครับจริงๆก็มีให้เลือกสองอันนะอยากดู fast เก้า Ryze หรือว่า fast เก้า Arcanist คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับแล้วอย่าลืมกระทืบปุ่มไลค์กระทืบปุ่ม Subscribe เหมือนที่ Yordle โผล่มากระทืบบอร์ดด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ถ้าเป็นไปได้เราควรที่จะขึ้นขึ้น Yordle แปด ซึ่งถ้าเราขึ้น Yordle ได้มันจะได้ของครับ เป็น Yordle Grab Bag แต่คำถามก็คือแล้วไอ้ของตรงนี้เนี่ยปกติแล้วมันพอที่จะชนะไหมก็ต้องตอบว่าไม่นะครับ เอ่อมันให้เงินนะครับ มันไม่ได้ให้ stat Yordle สิ่งที่ได้ stat มันคือเปิดสอง Yordle ที่คุณจะได้ Attack Speed กับเลือดจากจำนวน Yordle ที่ไม่ซ้ำกันในสนาม สาม ดาวจะเพิ่มให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น ดังนั้นโดยปกติแล้วเนี่ย Yordle ไม่ได้เป็นเผ่าที่จะบวก buff พลังโจมตีใดๆนะครับ ตัวแบกของ Yordle จะไปตกที่ตัวของฟิสฟิสเนี่ยจะแบกหนักที่สุดเพราะว่ามันเข้าไปจิ้มแนวหลัง ส่วนเวก้าก็จะต้องมีลาวาดอนสองอัน ซึ่งไอ้ลาวาดอนสองอันบางทีมันหาง่าย บางทีมันหาโคตรยาก เกมที่แล้วรอจนกระทั่งไอเทมชิ้นสุดท้ายอ่ะผมถึงจะได้ลาวาดอน ซึ่งค่อนข้างนานครับ นานเกินกว่าที่แบบเราจะมานั่งคาดหวังว่าจะเอาเวก้ามาแบกอ่ะ เพราะว่าถ้าไม่ได้ลาวาดอนสองอันก็คือจบ แต่ถ้าจะเล่น yordle fast แปดมันมีอยู่ สองตัวแหละ คือฟิสกับเอ่อเวก้า